สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอดีได้มาค่ะ ก็เลยว่าจะทำขนมแตงไทยสักหน่อยนะคะ ครั้งนี้เป็นการทำครั้งแรกจริงๆค่ะ วิธีทำก็ตามนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็แน่นอนว่าต้องมีแตงไทยค่ะ แตงไทยที่ได้มาวันนี้ไม่ไม่งอมมากนะคะ สุกพอดีสำหรับน้ำกะทิแตงไทยแหละ ได้มาแล้วล้างทำความสะอาดดี ผ่าครึ่งเอาเม็ดเอาอะไรออกนะคะ แล้วก็มาขูดให้เป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ จะ ขูดมะพร้าว มะพร้าวเนี่ยเป็นมะพร้าวที่ไม่ใช่ มะพร้าวทึนทึกนะคะ คือไม่แก่มากแล้วก็ไม่ได้อ่อนมาก เลยมีลักษณะแบบครึ่งๆกลางๆ แต่ก็ขูดเอาไว้ค่ะ จากนั้นก็จะมา บี้บี้สักหน่อย เอาจริงๆนี่คือข้อผิดพลาดของเรานะ จริงๆไม่ควรจะบี้ แตงไทยนี้ เพราะว่ามันทำให้มีน้ำเยอะ ซึ่งมันจะมีผลต่อการนึ่งของเราในตอนท้ายๆค่ะ เราจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ แป้งที่เห็นนั่นก็คือเราใส่หมดเลยนะ แล้วก็มีแป้งเท้ายายม่อม มีแป้งมัน เกลือ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยก็ ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ใส่หัวกะทิเสร็จแล้วก็จะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ มากน้อยตามความต้องการเนาะ แต่ของเราเนี่ยจะเหลือไว้สักหน่อยเอาไว้ โรยหน้าตอนที่เราจะนึ่งค่ะ ก็จะคนให้เข้ากันดีช่วงนี้เนี่ยเนื้อมะพร้าวเนื้อขนมหอมมากๆค่ะ วันนี้เราจะใช้ถ้วยตะไลนึ่งนะคะ เป็นถ้วยตะไลไซส์เล็ก ส่วนน้ำเนี่ยก็ ตั้งรอเอาไว้แล้วค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งเนาะ ขนมที่ได้เนี่ยเราก็จะเอามาหยอดใส่ถ้วยให้ครบเลยค่ะ ปริมาณของขนมที่ทำในวันนี้มันจะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งไปใส่ถ้วยใส่ภาชนะอื่นๆที่เรามีด้วยค่ะ อย่างที่บอกนี่คือการทำขนมแตงไทยครั้งแรกของเรานะ อาจจะ ไม่ถูกสูตรหรือว่าใครมีข้อแนะนำอะไรดีๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ มะพร้าวที่เราเหลือเนี่ยเรามาคลุกเคล้านิดหน่อยแนเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอามาโรยหน้าค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันค่ะ วันนี้เราจะใช้เวลานึ่งเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ นาทีในตอนแรกนะคะ แต่ปรากฏว่า อย่างที่บอกว่าเนื้อขนมเนี่ยมันมีมันมีน้ำเยอะ มันมีแบบเพราะว่าเป็นเพราะเราไปบีบๆเยอะไปเนาะ ละเอียดมากเกินไปหรือเปล่า ก็เลยทำให้ ใช้เวลาในการนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก หลังจากที่เราเปิดดูรอบแรกเนาะ แล้วก็เช็คดูปรากฏว่ายังไม่ได้ที่ก็ต้องเพิ่มเวลาขึ้นไปอีกค่ะ ขนมแตงไทยในวันนี้เนี่ยจะได้ลักษณะเนื้อขนมที่นุ่มหอมนะคะ แต่แบบไม่ได้เหนียวหนึบหนับเหมือนขนมกล้วยนะ แต่โดยรวมแล้วก็คืออร่อย เอ่อ อร่อยค่ะ นี่ก็คือการเช็คในครั้งแรกนะคะ ขนมยังสุกไม่ทั่วค่ะ ก็เลยต้องนึ่งต่ออีก เอ่อ ประมาณ ห้า นาทีก็เรียบร้อยค่ะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าได้แตงไทยมาอีกนะคะ ในคราวหน้าก็จะเอามาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ น่าจะดีกว่าครั้งนี้นะคะ